สวัสดียามเช้าๆจ้า นี่คือโรงเบียร์นะเพื่อนๆนะโรงเบียร์ ถนนโล่งจ้ะตอนนี้ก็แปดโมงเช้าจ้ะ ไปรษณีย์ก็เดินเข็นของอยู่นู่น เข็นจดหมายจ้ะพวกดิพวกจดหมายพวกพาโซ่จ้ะ แปดโมงเช้าก็โล่งหน่อยนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็พวกออฟฟิศที่ทำเบียร์เนี่ยแหละจ้ะ เขากำลังแบบไอ้นี่อยู่ กำลังแบบ ทาทรงทาสีจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะนะที่นี่ ข้ามถนนจ้ะ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มตั้งแผงอยู่หน้าร้านแล้วจ้ะ พวกร้านขายผักขายอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ไอ้ที่เป็นขาวๆตึกแรกนี่ผับนะเพื่อนๆนะ เป็นผับเป็นบาร์บาร์เอเป็นผับเป็นผับนั่นแหละจ้ะ พวกบาร์นั่นแหละ โทษทีเด้อสั่นสะเทือนไม่ได้เอาขากล้องมา ในหมู่บ้านจอยพวกธนาคารอ่ะเขาจะปิด ลงเยอะจ้ะเหลือธนาคารอันเดียวจ้ะที่นี่ เขาพวกทยอยปิดไปหมดจ้ะเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาจะเล่นในทางออนไลน์อินเทอร์เน็ตไง ผักกำลังงามจ้ะ แต่ว่าไอ้ มะเขือเขาดอกร่วงจ้ะจอยปลูกไม่เคยได้กินลูกนะเพื่อนๆนะแต่ก็ชอบปลูกจ้ะ ดอกเขาร่วง นู่น ขึ้นช่าย เห็นไหม งามเลยจ้ะช่วงนี้ขึ้นช่ายงามงาม พริกก็ออกลูกแล้วจ้ะนี่ เป็นลูกละติดลูกละพริก แตงกวาจอยก็เก็บไปแล้วจ้ะแต่ว่า อันนี้มันกำลังเลื้อยอีกมั้ง แมงลักจ้ะเด็ด ดอกเขาออกก่อนจ้ะมันจะ ออกดอกมันออกดอกแล้วเนี่ย นี่ออกดอกแล้ว แมงลักแมงลัก จอยชอบแต่เนี่ย ขึ้นช่ายนี่แหละจ้ะ มะเขือเนี่ยเห็นไหมดอกร่วงอยู่นะ นี่จ้ะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเพื่อนๆเอ้ยก็ปลูกไปอย่างนั้นแหละ ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะปลูกมา ไม่ได้กินก็คือไม่ได้กินแหละ แมงลัก งามมากจ้ะกระถางนั้น ตะไคร้ก็งามจ้ะใบบัวบกก็งามจ้ะเนี่ย ใบยิงหยิกนี่คือมันมีเพลี้ยจ้ะเพื่อนๆนะ นี่ผักแพรวงามจ้ะ อันนั้นก็พวก ใบบัวบกอินเดีย แล้วก็ ต้นคาวตองจ้ะ เนี่ยจ้ะ แต่ดอกเหมือนดอกมะลิเนาะ ดอกคาวตองเนี่ยจ้ะส่วนในนี้ก็แตงกวาตายแล้วจ้ะเห็นไหม เหี่ยวเหี่ยวอยู่ด้วยนะ แตงกวาตายจ้ะ มะเขือเทศก็เริ่มฟื้น ผักกะหล่ำ ดอกกะหล่ำแล้วก็กะหล่ำปีจ้ะ นี่จ้ะสตรอเบอรี่พันธุ์ขาวจ้ะ นะ สุกละ เล็บดำหน่อยนะเพื่อนๆนะเพิ่งไปถอนหญ้ามาจ้ะจ้ะมีอีกมีอีกลูกหนึ่งนี่ เนี่ยจ้ะพันธุ์ขาวจ้ะ นี่ ได้สองลูก ก็จะสีอย่างนี้เองเลยนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ นี่มีแล้วจ้ะ อันนี้ก็ผักแพรวจ้ะเอามาปลูกตรงนี้มั่งข้างในมั่ง แก่หมดแล้วจ้ะนะใบมิ้นแก่หมดละ เออชิมให้ดูเพื่อนๆนี่ หวานอมเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยวจ้ะ นี่อีกลูกหนึ่ง มันสุก สวนติดกัน ฝนมันตกบ่อยไงเพื่อนๆเอ้ย ช่วงนี้ฝนไม่ตกก็ บ่นเนาะฝนตกก็บ่นจอยจะพาไปดูดอกไม้ที่ว่าจอย ว่าจะเก็บดอกมันไว้จ้ะนะมันมัน ตอนนี้ดอกมันร่วงหมดแล้วเหลือแต่เม็ดมันแล้วจ้ะนะก่อนจะไปถึงต้นดอกไม้ก็ดูผักก่อนจ้ะ เห็นไหม อันนี้มันอาจจะเป็นต้นหญ้าจ้ะแต่ดอกมันสวยจอยเลยเก็บเอาไว้เพื่อนๆนะในเขียวๆไม่ใช่ต้นผักกาดนะเพื่อนนะต้นหญ้าจ้ะ อันนั้นอะถั่วลันเตากำลังออกดอกจ้ะ ถั่วลันเตากำลังออกดอก จอยขี้เกียจมุดเข้าไปอีกเพื่อนๆอันนี้ก็ทั้งกะหล่ำปี แล้วก็ดอกกะหล่ำจ้ะฝั่งทางนู้น ต้นมะเขือเทศจ้ะปลูกแซมๆกันไป นี่ไง ดอกเขาเนี่ยจ้ะ แต่มันยังอ่อน มันยังอ่อนอยู่นะเพื่อนๆนะ ดอกเยอะจ้ะปีที่แล้วจอยเก็บโอ้ยเอาไว้ เอาไว้ในบ้านบ้านกระท่อมอ่ะเพื่อนๆหนูมากินหมดจ้ะ หนูมากินหมด ไปไปดูฟักทองดิในดงหญ้านี่แหละจ้ะมันชอบอย่างนี้ นี่จ้ะ ไม่ตายแล้วจ้ะฟื้นละเดี๋ยวก็เลื้อย จะเลื้อยเร็วอยู่จ้ะ รกจ้ะนะไม่มีเวลามาทำมันหรอกเพื่อนๆได้ไหนจะงานไหนจะ ไปนู่นไปนั่นไปนี่ทำได้ที่ทำเนี่ยจ้ะ นี่ฟักทอง รูบาบสตรอเบอรี่ ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเยอะขนาดนี้นะเพื่อนๆนะแต่สตรอเบอรี่นี่เป็นอะไรที่แบบ ขึ้นง่ายมาก นี่ไง ลูก สีขาวอะ นี่ แต่ไม่ค่อยทันหรอกเพื่อนๆ ตัวทากมากินหมดนี่ ตัวทากพวกหอยทากอะไรมากินหมดเนี่ยเห็นไหมให้ดู นี่ นี่จ้ะเก็บได้ ลูกไม่ใหญ่จ้ะ นี่ดินี่ อันนี้ยัง เวียนหัวหน่อยนะเพื่อนๆนะ นี่นี่ อันนี้ก็เก็บได้แล้วมั้งนี่ เก็บได้ละ ก็ไม่งามหรอกจ้ะ ทุกทีมันจะงามแล้วแหละ ปีนี้ไม่งาม นู่นต้นใบตองจอยจอยก็ไว้อย่างเงี้ยจอยจอยไม่ขนย้ายออกไปข้างนอกจ้ะเห็นตัวทากไหมเพื่อนนู่นน่ะมันเหาะ เลื้อยขึ้นไปบนบ้านอุโมงค์นู่นจ้ะนะ ทากเยอะยิ่งฝนตกยิ่งทากเยอะจ้ะนะ นี่ผักสลัด เดี๋ยวย่ามานี่แหละจ้ะจะให้ย่าเก็บเอาไปกิน เดี๋ยวจอยจะเก็บเอ กูดเบอรี่เอาไปดองด้วยจ้ะวันนี้ เอาให้มันแก่จัดไม่ได้เดี๋ยวมันสุกมันจะ เละจ้ะอันนี้ก็ แตงจ้ะเนี่ย ชอบเหาะขึ้นไปบนนู้น เพื่อนๆเอ้ย อาจจะ ร้อนเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน ก็ปลูกได้เท่านี้แหละจ้ะปีนี้ มันไม่งามหรอก โอ้นั่นเห็นไหมมุดออก <laughs> มุดออกมา นี่แหละจ้ะรูดซิป ไม่ให้พวกแมวจ้ะจอยมีศัตรูแมวด้วยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆนะ เอาไปดองจ้ะ หนามเก็บระวังหน่อย จอยเรียกมะขามป้อมจ้ะมันคล้ายๆมะขามป้อมเนาะ บางคนก็เรียกมะยมจ้ะ นู้นน่ะเห็นไหมเพื่อนๆเอ้ยดก ดกมากนั่น หงายหลังโคมอีก นี่ เอาไปดองจ้ะ นี่ ลูกกำลังแข็งๆกำลังดอง ถ้ามันถ้าให้มันแก่กว่านี้มันจะเละจ้ะนะเพื่อนๆนะ นี่ เห็นไหม ข้างล่างนี่ก็มีจ้ะนี่ แต่หนามเขาคมมากจ้ะ เก็บต้องระวังนะเพื่อนๆนะ หนามยังกับพุทราหนามยังกับมะขามป้อมอ่ะจ้ะ นี่ ตัวจะเก็บไป ไปดอง ไปดูจะดูซิว่ามันดองแล้วมันอร่อยเหมือน เหมือนไอ้นี่ไหม เหมือนองุ่นไหม เนาะ จะทดลอง ดองครั้งแรก เพราะจอยมีหัวเชื้อไงเพื่อนๆ หัวหัวเชื้อดองอะจ้ะ ติดมันมากเลยจ้ะ จอยก็ไม่เคยทำเมนูของฝรั่งนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อน ส่วนใหญ่จอยจะทำแต่เอามากินกับพริกเกลือจ้ะนะแล้วเอามาตำอย่างนั้นนะ กินแบบแทนของเปรี้ยวบ้านเราอะจ้ะ นะแต่เมนูของฝรั่งไม่เคยทำจ้ะพวกพายอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยทำจ้ะพวกแยมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ได้ทำแต่จอยไม่ค่อยชอบกินแจมกินแยมไงเพื่อนๆนะ นี่ เด็ดไปเลยจ้า เยอะ ใต้ใต้ใบเยอะมากจ้ะ ค่อยๆเก็บจ้ะมันเดี๋ยวกล้องมันสั่นไง เออจ้ะ ฝนเริ่มตกแล้วเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆนะมันอยู่ใบมันบังแต่ละน้ำเยอะ ได้กระต้าหนึ่งจ้ะเนี่ย กระต้าหนึ่ง ดู เอาไปดองจ้ะกำลังพอดอง จะเก็บไปอีกมันก็ อยู่ใต้ๆอ่ะเอาไม่ได้นะ ดูหนามมันดิ นี่ หนามมันนะ คมมากเพื่อนๆ อยู่ใต้ๆอย่างเงี้ยมันเอาไม่ได้ไงได้บางลูก อย่างเงี้ย อันนี้มันอ่อนเกิน ก้มไปก้มมาตะแคงซ้ายตะแคงขวาหอบเลย นี่จ้ะ นี่เพื่อนๆราสเบอร์รี่จ้ะอันนี้ราสเบอร์รี่นะ เห็นไหมกำลังออกอันนี้พันธุ์นี้จะแพงอยู่จ้ะ กระถางละสี่สิบห้าปอนด์อ่ะเพื่อนๆเนี่ย ประมาณนี้มั้ง สี่สิบกว่าปอนด์นี่แหละจ้ะไม่รู้ว่าสี่ สี่สิบเก้าปอนด์ก็เกือบห้าสิบนั่นแหละเพื่อนๆนะนี่ ลูกมัน จ้ะเตรียมตัวกลับบ้านกันจ้ะนี่ได้ กระต้าหนึ่ง นี่จ้ะ เจ้านั้นก็ดกได้แล้วนะเหมือนก็ เข้ามาเก็บไปแล้วด้วยไงนะ ของของ สวนติดกันนี่แหละ นี่จ้ะ เดี๋ยวถ้าย่ามาวันจันทร์ นะวันจันทร์เนี่ย หรือวันไหนนี่แหละ แกเดี๋ยวจะให้แกเอารูบาบไปไปทำให้หลานชายจ้ะ หลานชายชอบรูบาบคอมโบก เปียกหมดเลยเพื่อนๆเอ้ยนุ่น เห็นไหมนุ่น เปียกหมด เปียกก็ช่วงขาเนี่ยแหละช่วงบนไม่เปียกจ้ะ น้ำค้างน้ำฝนน่ะ นี่จ้ะ จอยก็จะเอาผัก ต้นผักของไอ้ ที่อังกฤษบางทีเขาเรียก rainbow chard อีกชื่อหนึ่งก็ Swiss Swiss chard จ้ะนะ Swiss Swiss chard อะไรประมาณนี้เราจะ จอยจะเอาไปวางให้คุณยาย ให้ให้คุณยายตรงเนี้ยบ้านหลังใหญ่ๆจอยคุยกับแกทุกวันนะจ๊ะ เราจะเอาไปให้แกปลูก จะไปวางใส่ถุงแล้ววาง ข้างรั้วแกจ้ะ นี่จ้ะจอยมาตั้งแต่เช้า โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะบายค่ะทุกคน